ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเราให้เราขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเดินในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปทั้งหมดเลย
มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 18 มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 11 เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่าพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่ากราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา มัทธิวบทที่ 10 ข้อที่ 8 จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย จงทำให้คนตายแล้วเป็นขึ้น จงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาด และจงขับผีออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆ ก็จงให้เปล่าๆ ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 19 พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นี่แน่เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้อำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย กิจการบทที่ 16 ข้อที่ 18 และนางทำแบบนี้อยู่หลายวัน แต่เปาโลรำคาญใจ หันมาสั่งผีนั้นว่า ในพระนามของพระเยซูคริสต์จงออกมาจากตัวเขา ผีนั้นก็ออกทันทีครับ
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจแล้วก็ดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของพระเจ้าเราทุกคนนะคะที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เป็นการที่เราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็อัศจรรย์เพราะว่าพระเจ้ายอมรับเราให้เราเป็นหุ้นส่วนของพระองค์ถ้าเราเชื่อตามพระคำของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังนะคะเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าให้เรารู้ว่าบทบาทหน้าที่หรือว่าสิทธิ์ที่เราจะได้เมื่อเราเป็นของพระเจ้าเมื่อเราเป็นหุ้นส่วนเดียวกันกับพระเจ้าเราจะมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติเพราะว่าวิญญาณของเราเป็นวิญญาณของพระเจ้านะคะ เป็นวิญญาณที่พระเจ้าทรงรับรองเรา เพราะฉะนั้นการที่เราฟังพระคำของพระเจ้า เชื่อพระคำของพระเจ้า เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับก็คือเป็นหุ้นส่วนของพระเจ้า การที่เราเป็นลูกของพระเจ้า มันได้รับสิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลย ก็ขอให้เราที่จะตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญให้เราเชื่อตามพระคำของพระเจ้าที่บ่งชี้ว่าเราได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าวางชีวิตของเราไว้เหนือศักดิเทพ อิทธิเทพ และเทพผู้ครอบครองแห่งความมืดแห่งโลกนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเราเชื่อตามนี้เราได้รับสิทธิ์ นอกจากว่าเราจะไปเชื่อมั่นตัวเอง อย่าไปขับผีโดยนามของเรา เราต้องขับผีออกโดยนามของพระเยซูคริสต์ โดยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า ให้เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์มีสิทธิอำนาจ เราต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็มีฤทธิเดชที่จะสามารถที่จะปกป้อง และก็เจิมแต่งตั้งเราอยู่ในอำนาจที่เหนือกว่ามารซาตาน เหนือกว่าวิญญาณชั่วทั้งปวง เหนือศักดิเทพ อิทธิเทพ และก็เหนือผู้ครอบครองแห่งความมืดแห่งโลกนี้ทั้งหมด นี่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหาได้เอง เราไม่สามารถที่จะไปแสวงหาที่อื่นได้เลยนะคะ แม้ว่าเราจะเคยได้ยินว่าคนมีเรื่องไสยศาสตร์เข้ามายุ่งเกี่ยว นั่นก็เป็นของปลอมไม่ใช่ของแท้ เป็นเรื่องที่มารซาตานโกหกหลอกลวงเขา เป็นวิญญาณฝ่ายมืด เป็นอาณาจักรแห่งความมืดที่มันพยายามก๊อปปี้เลียนแบบ แต่สุดท้ายเมื่อเจอพระนามพระเยซูก็ถูกเปิดโปงออกไปว่าพวกมันเนี่ยขโมยสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์และในที่สุดพวกมันก็ต้องถูกจัดการ เมื่อเจอของจริงของปลอมก็ไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นเรามีพระเยซูคริสต์เราเชื่อพระเยซูคริสต์เราออกพระนามของพระเยซูคริสต์เรากำลังใช้สิทธิอำนาจที่มีฤทธิเดชนะคะที่เป็นฤทธิเดชที่ไม่ประปนด้วยคำสาปแช่ง แต่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากสวรรค์บริสุทธิ์เป็นฤทธิเดชที่สะอาดนะคะที่บริสุทธิ์ไม่ใช่สกปรกนี่คือเราต้องรู้นะคะเช็คดูเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้กระทำที่กางเขนนั้นพระองค์มาจ่ายราคาเพื่อที่จะให้เราได้รับสิทธิประโยชน์มีความเชื่อแล้วก็ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ประทานสิทธิอำนาจให้กับเราเราต้องเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ไม่ใช่นามอื่นอย่าไปหลงประเด็นไม่ใช่นามของเราด้วยจะบอกให้เราต้องเชื่อพระเจ้าด้วยหัวใจที่สะอาดด้วยความจริงใจเราจึงจะขับผีออกเราจึงจะอยู่เหนือมารถ้าเราไม่ได้เชื่อแค่แต่เราอ้างชื่ออย่าลืมนะคะในพระคัมภีร์ก็บอกมาแล้วเปาโลข้าก็รู้จักแต่แกเป็นใคร เราต้องเชื่อด้วยหัวใจที่เต็มร้อยเชื่อพระคำเชื่อพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราถึงจะได้รับสิทธิอำนาจนี้ให้เราตื่นเต้นในสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรา อย่าประเมินพระนามของพระเจ้าต่ำอย่าประเมินความเชื่อของเราเล็กน้อยอย่าประเมินว่าพระเจ้าช่วยเราไม่ได้ถ้าเราเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งเมื่อก่อนเราอาจจะเคยถูกผีรบกวนเราแต่เมื่อเราเชื่อพระเจ้าพระเจ้าวางเราไว้เหนือศักดิเทพนี่คือตำแหน่งของผู้เชื่อ อย่าไปเชื่ออย่างอื่นอย่าไปสงสัยพระนามของพระเยซูอย่าไปสงสัยพระวจนะอย่าไปสับสนเรื่องความเชื่อของตัวตนของเรานะเราจะไม่ได้รับสิทธินั้นนะพระเจ้าบอกว่าคนสองใจนะพระเจ้าจะไม่ตอบนะพระเจ้าจะไม่อยู่ด้วยพระเจ้าจะไม่ช่วยเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะต้องเชื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่องค์เดียวและเที่ยงแท้ให้น้ำหนักไม่มีนามใดไม่มีพระใดยิ่งใหญ่เท่ากับพระเยซูคริสต์เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะไปแล้วก็ขอให้เราเชื่อตามนั้น ให้เราสำรวจตรวจสอบว่าเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าไหมแม้แต่คนเชื่อใหม่ๆเนี่ย ความเชื่อของเขาทำงานตั้งแต่วันที่เขาเชื่อเลยขับผีออกเลยเราถูกประทับตาโดยพระนามพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้เชื่อพระนามของพระเยซูไม่เชื่อพระคำด้วยถ้าเราเชื่อพระคำเราต้องเชื่อพระนามนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงถ้าเราดำเนินชีวิตโดยพระคำของพระเจ้าเราสามารถที่จะได้ใช้สิทธิอำนาจสั่งผีก็ออกโดยพระนามพระเยซูคริสต์เพราะว่าเราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซูคริสต์เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าเราจึงได้สิทธินั้นถ้าเราไม่ได้เชื่อเราเป็นคริสเตียนแต่ปากแต่เราไม่ได้เชื่อด้วยใจรับด้วยปากเราก็จะไม่ได้มีสิทธิอำนาจนั้นเพราะฉะนั้นเชื่อด้วยใจด้วยไม่เชื่อแต่ปากสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันเชื่อด้วยใจรับด้วยปากเชื่อด้วยใจรับด้วยปากและประพฤติตามสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราพูดถ้าเราเชื่อด้วยใจเราก็ต้องพูดออกมาด้วยความเชื่อเราจะพูดในสิ่งที่เราเชื่ออย่าไปพูดในสิ่งที่เราไม่เชื่อนะคะพระคำของพระเจ้ายืนยันเราต้องให้ความสำคัญกับพระวจนะหลายคนไม่ได้ใส่ใจสนใจในเรื่องนี้ก็ไม่แปลกใจที่เราตุปปะตุเปแล้วถูกมารซาตานเล่นงานอาละวาดรบกวนเราอยู่ตลอดเวลานั้นเราต้องลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจเพราะว่าสิทธิอำนาจนั้นพระเจ้ามอบให้กับคริสตจักรในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 ก็บอกเราฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกนี้ก็ดีส่งมอบให้กับพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์มอบให้กับคริสตจักรพระองค์เป็นเจ้าของคริสตจักรคริสตจักรเราอย่าไปคิดว่าแต่เป็นตัวอาคาร มันหมายถึงกลุ่มชนมันหมายถึงคนที่พระเจ้าทรงเลือกมันหมายถึงคนที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เราเป็นคริสตจักรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะตระหนักเรื่องนี้ด้วยให้ความสำคัญกับการที่เราเชื่อและวางใจในพระเยซูแล้วก็เดินโดยพระนามของพระเยซูแบบชิวๆมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นเราเดินด้วยนามอะไรทุกวันนี้นามของเราหรือนามของพระเยซูนามอื่นบอกได้เลยว่าไม่สามารถที่จะขับผีได้ถ้าเราเห็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไปขับผีก็คือนายผีไปขับลูกน้องแค่นั้นเองแต่สำหรับเราที่เชื่อพระเจ้าเรามีฤทธิ์เดชของพระเจ้าในการขับผีเพราะเราเป็นหุ้นส่วนของพระเจ้าเพราะเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าเพราะเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าขอให้เราที่จะให้ความสำคัญกับความเชื่อของเรา นี่คือสิ่งที่พระเจ้ายืนยันมันเป็นสิ่งที่พระเยซูกล่าวเราสามารถทำได้โดยพระนามพระเยซูคริสต์เมื่อเราเชื่อเราสามารถที่จะสั่งผีออกได้ขับผีได้เพราะฉะนั้นก็ให้เราเชื่อพระคำอย่าไปเชื่อคนอื่นเขาพูดโอ้อย่าเพิ่งไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันเรากำลังให้เกียรติผีเราไปที่ไหนผีก็กลัวเราแต่เมื่อเราถูกหลอกว่าอย่าไปยุ่งกับผีนะเดี๋ยวผีจะจัดการนะเราไปเชื่อว่าเราต่ำกว่าผีเราไปเชื่อว่าผีใหญ่กว่าพระเจ้าหรือเราต้องเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเรา1 ยอห์นบทที่4ข้อ4ผู้เป็นใหญ่อยู่ในเราถ้าเราเชื่อตามพระคำไม่ต้องห่วงนะคะฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะทำงานแน่นอนนี่คือพระเจ้ากำลังบอกว่าเราเนี่ยได้สิทธินั้นจริงๆเมื่อเราเชื่อและวางใจพระเจ้า มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นแม้แต่เด็กๆเนี่ยพอเขาเชื่อพระเจ้าแบบใสๆเขายังขับผีออกเลยเพราะว่าเขาถูกประทับตาโดยพระนามพระเยซูแล้วเขาก็กล้าใช้กล้าเชื่อ สิ่งที่พระเจ้าตรัสนะบ่งบอกให้เราทราบว่ามันสำคัญนะฮะที่เราเชื่อพระคำของพระเจ้าเชื่อในพระนามของพระเยซูแล้วก็ดำเนินชีวิตในโลกนี้โดยพึ่งพระนามของพระเยซูคริสต์เราเป็นของพระเยซูคริสต์เราก็สามารถขับผีได้คริสเตียนอยู่เหนือซาตานคริสเตียนมีชีวิตที่อยู่เหนือผีมารซาตานอาณาจักรแห่งความมืดถ้าเราใส่ใจสนใจคุณค่าและก็การที่เรามีพระเยซูคริสต์แล้วก็การที่เราให้เกียรติพระเยซูคริสต์การที่เรายอมจำนนว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวแล้วเราให้เกียรติและเราก็เชื่อฟังทำตามพระคำของพระเจ้านะคะ คริสเตียนมีชีวิตของพระเจ้า คริสเตียนมีความชอบธรรมของพระคริสต์เราอยู่ในฝ่ายเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระองค์จะเป็นผู้ที่จะอยู่กับเราแล้วก็นำเราสถิตอยู่กับเรา ดังนั้นการจัดการกับซาตานจัดการกับผีจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดมากเพราะว่าอะไร เพราะเราไม่ได้อาศัยนามของเรา เราเพียงแต่เชื่อและวางใจในพระนามพระเยซูเราก็ดำเนินชีวิตด้วยระมัดระวังโดยการเชื่อฟังพระคำโดยการที่เราดำเนินชีวิตเอาจริงเอาจังในฝ่ายวิญญาณเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์สนิทสนมกับพระเจ้าสิ่งใดที่พระเจ้าบอกให้เราทำเราจะทำสิ่งไหนพระเจ้าบอกเราไม่ให้ทำเราจะไม่ทำเราจะเป็นคนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณนะคะเราจะเป็นคนที่ให้เกียรติพระเจ้าเสมอเราจะเป็นคนที่เชื่อฟังและเราเดินโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ได้นะคะแบบชิวๆนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระนามพระเยซูคริสต์เราต้องเชื่อเรื่องฤทธิเดชพระนามพระเยซูเชื่อเรื่องสิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้แก่เราถ้าเราไม่เชื่อเราก็ไม่ได้รับแม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนอาจจะคุณพูดได้แต่ว่าเราอาจจะไม่เชื่อแต่เราจะต้องเชื่อด้วยใจรับด้วยปาก แล้วก็กล้าใช้สิทธิอำนาจเพราะว่าเราเดินตามพระคำของพระเจ้าเดินตามพระดำรัสแล้วก็ชีวิตของเราอยู่ในแผนการแผนงานของพระเจ้าเรารู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นของพระเจ้าเราดำเนินชีวิตในพระนามของพระเยซูคริสต์ซาตานไม่มีสิทธิ์ที่จะจัดการในชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อแบบนี้ซาตานไม่มีสิทธิ์ที่จะจัดการในชีวิตของเรา ในบ้านของเราแม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรเราอย่านิ่งเฉยอย่าเงียบนะเราต้องอาละวาดผีคืนก็คือสั่งโดยนามพระเยซูอธิษฐานเราต้องก้าวเล้ากับผีมารซาตานอย่าปล่อยให้มารซาตานทำงานฝ่ายเดียวให้มันลอยนวลและเราก็ถูกมารซาตานเนี่ยตะลุมบอนเราเมื่อเราเจอปัญหาเมื่อเราเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีหลายวันดิฉันได้แบ่งปันนะคะว่าอย่ายอมรับสิ่งที่มาจากมาร แต่เราจะยอมรับสิ่งที่มาจากพระเจ้าก็คือเราเชื่อนะคะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ชั่วร้ายปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบ้านของเราเราต้องไปทำการบ้านนะคะก็คือไปเชื่อแล้วก็ไปใช้สิทธิอำนาจแล้วก็ขยันอธิษฐานขยันที่จะทำสงครามฝ่ายวิญญาณอธิษฐานต่อต้านต่อสู้กับบาปกับมารกับซาตานทุกวันเรื่อยไปและเราก็จะปลอดภัยการที่เราต่อสู้กับบาปกับมารเนี่ยหรือต่อสู้กับผีขับผีออกจากคนในครอบครัวเราที่ทำบาปอยู่หรือลูกหลานเหลนหล่อนของเราหรือตระกูลของเราหรือคำสาปแช่งใดๆที่รบกวนเราอยู่อย่าท้อใจจงอธิษฐานต่อไปสักวันหนึ่งเราจะเห็นคำตอบที่ดียอดเยี่ยมฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า นะคะเราต้องเชื่อพระนามของพระเยซูเราต้องรู้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราว่าตำแหน่งของเราเนี่ยพระเจ้าวางเราไว้เหนือศักดิเทพอิทธิเทพเหนือเทพผู้ครอบครองแห่งความมืดแห่งโลกนี้ทั้งหมดเชื่อได้ไหมแบบนี้ถ้าเชื่อพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ถ้าเราเชื่อเราจะไม่หยุดอธิษฐานถ้าเราเชื่อเราก็จะอธิษฐานอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเราจะเผชิญภัยแม้ว่าเราจะเจอปัญหาแม้ว่าเราจะเจอสถานการณ์ร้ายๆพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีเมื่อเราร่วมงานกับพระเจ้าเมื่อเราตระหนักว่าเราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้าเราจะไม่เตลิดเราจะไม่หลงหายหลงผิดเราจะไม่วางมือวางไม้วางอาวุธโดยการไม่อธิษฐานเลยไม่มาโบสถ์เลยไม่ใส่ใจเรื่องอธิษฐานไม่ใส่ใจในการที่จะรับใช้ เพราะฉะนั้นเราเป็นหุ้นส่วนและเราเป็นหุ้นส่วนแล้วเราต้องทำงานร่วมกับพระเจ้าเราจะต้องเชื่อฟังพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้มากกว่าเรา แค่เราไปยอมรับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เราต้องขอบคุณพระเจ้าเราเป็นผู้เล็กน้อยแต่พระเจ้าให้โอกาสเราเป็นหุ้นส่วนนะให้เราสำนึกอยู่เสมอให้เราถ่อมใจให้เราเชื่อแล้วก็ทำตามพระวจนะและเราก็จะได้สิทธิ์เหล่านั้นนะเราต้องเชื่อว่าในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าอยู่กับเราเราจึงกล้าใช้สิทธิอำนาจเราจึงกล้าที่จะกดขี่ข่มเหงผีมารซาตานเพราะพระเจ้าวางตำแหน่งไว้ตำแหน่งเราผู้เชื่อสูงกว่าจงไล่ผีออกจงไล่มันออกไปจงใช้สิทธิอำนาจโดยพระนามพระเยซูคริสต์เพราะว่าชีวิตของเราเหนือมันเหนือมารเราสามารถขับผีได้ทุกวันเราสามารถที่จะขับผีได้ทุกวันทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเพียงแค่เราเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์สิทธินั้นเป็นของเราเราสามารถที่จะบังคับผีได้ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้เราเชื่อถ้าเราไม่เชื่อมันเป็นเรื่องที่เราเสียเปรียบพระเจ้าประทานมาให้กับเราแล้วเราต้องไปทำการบ้านในเรื่องความเชื่อถ้าเราเชื่อเราต้องใส่ใจสนใจในการที่เราจะใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรา เพียงแต่เรารู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นใคร พระเจ้าวางตำแหน่งของเราไว้ตรงไหน นะอย่าเผลอไปอยู่ใต้มารล่ะเราสามารถสั่งซาตานแล้วก็สมุนของมันออกในพระนามพระเยซูอย่าไปหลงกลมารอย่าไปให้มารซาตานล่อลวงว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าหรือว่าเป็นแค่ศาสนาคริสต์ไม่ใช่แต่ความเชื่อของเราต้องยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและพระองค์นั้นแหละทำให้เราเนี่ยอยู่เหนือมารได้นะคะนั่นก็ขอให้เราที่จะเชื่อแบบนี้ถ้าเราเชื่อสิทธินั้นเป็นของเรา ถ้าเราสั่งโดยนามพระเยซูโอ้ มารซาตานได้ยินชื่อพระเยซูไปพูดอยู่ตรงไหนพูดด้วยความเชื่อเรากำลังจัดการกับซาตาน อธิษฐานมันจะมีผีหลายระดับผีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอะไรก็แล้วแต่แต่พระเจ้าก็ให้การเจิมสูงกว่าเมื่อเราใส่ใจในเรื่องการอธิษฐานในเรื่องฤทธิเดชในเรื่องพระนามของพระเยซูคริสต์อธิษฐานธรรมดาผีไม่ออกอดอาหารอธิษฐานแล้วนะผีจะอยู่ใต้เท้าเรามันจะเชื่อฟังเรา เพราะว่าเรากำลังข่มเหงเรากำลังกดขี่ข่มเหงเรากำลังปกครองผี สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าอย่าทำด้วยความกลัวอย่าทำด้วยความสงสัยเพราะผีมันจะไม่ออกนะคะ เราต้องเชื่อเราต้องทำด้วยความเชื่ออย่าไปต่อรองกับมาร ถ้าความเชื่อของคุณไม่เข้มข้นเราอย่าไปเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะถูกมันหลอกเพราะว่ามันเป็นวิศวะที่ออกแบบความชั่วร้าย มันจะทำให้เราหลงประเด็นแล้วก็สับแข้งสับขาตัวเองวันนี้เราต้องหนักแน่นมั่นคงในพระวจนะเราต้องให้น้ำหนักกับถ้อยคำของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟัง สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเชื่อพระนามของพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วก็มีฤทธิเดชจงขับไล่สถานการณ์ที่ไม่ดีอย่าไปยอมรับอย่าไปยอมรับสิ่งที่ไม่ดีต้องขับออกไป นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับพวกเรา เราควรจะเชื่อฟังและทำตาม บางคนก็บอกว่าถ้าขับไม่ออกล่ะฉันพยายามแล้วแต่มันไม่ออกอย่าไปเชื่อแบบนั้นไม่ใช่ทางเลือกของเรา เพราะเราดำเนินชีวิตตามพระคำเราดำเนินชีวิตตามถ้อยคำมันต้องออกสิ อย่าไปเชื่อว่ามันจะไม่ออกมันไม่ใช่ทางเลือกมันต้องออกเพราะพระนามพระเยซูคริสต์ยิ่งใหญ่ให้เราเดินในพระนามพระเยซูคริสต์ต่อไปให้เราหนักแน่นและมั่นคงแล้วก็เชื่อนะคะเมื่อเราขับผีบางทีนะคะมันจะมีลูกเล่นมันก็ทำให้เรากลัวแล้วคนขับผีนะถ้าเราไม่เชื่อพระคำไม่ให้น้ำหนักกับพระนามพระเยซูนะจะบอกให้เราก็จะกล้ากลัวๆมันจะมีลูกเล่นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปต่อรองสั่งมันลูกเดียว น้ำหนักเราคือเชื่อว่าพระนามพระเยซูผีกลัวผีออกผีพ่ายแพ้ยับเยินเราต้องเชื่อแล้วก็หนักแน่นมั่นคงเข้มแข็งไว้ในความเชื่อเราก็เชื่อในพระนามพระเยซูให้เราตระหนักรู้ถึงฤทธิเดชฤทธิอำนาจและสิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูนั้น เด็ดขาดนี่คือการตระหนักรู้ว่าพระนามพระเยซูนั้นยิ่งใหญ่ เราเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในโลกใบนี้ฟิลิปปีบทที่2ข้อ9ถึง11กล่าวว่าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกสิ่งในสวรรค์ในแผ่นดินโลก และใต้พื้นแผ่นดินโลกก็จะคุกเข่าให้กับพระนามพระเยซูจะบอกให้ สวรรค์แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลก มีตรงไหนอีกล่ะมันก็มีแค่นี้เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะเชื่อในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราอาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะ เราไม่ต้องไปฟังมารไม่ฟังคำขู่ของมารพระคำของพระเจ้าบอกพระนามพระเยซูสำทับผีได้แล้วก็ขนาบผีได้ไม่ต้องไปเสียเวลาฟังไม่ต้องไปเสียเวลาสงสัยมารซาตานมันตอบโต้ถ้าความเชื่อของเราไม่หนักแน่นมั่นคงนะเราอาจจะเป๋ได้นะคะเพราะนั้นก็ขอให้เราที่จะหนักแน่นมั่นคงในพระวจนะในความเชื่อในพระนามพระเยซูนะคะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะถูกขับนะคะแต่เราเกิดมาในพระนามพระเยซูเราจะต้องเป็นผู้ขับมาร ขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะให้เราเชื่อแบบนี้เชื่อตามพระวจนะมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญนี่คือข้อพระคัมภีร์หลักในวันนี้ มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นหนักแน่นในพระคำตอนนี้ให้ได้ นะคะ คือเขาจะขับผีออกโดยนามของเราไปทำการบ้าน ไม่ต้องบอกว่าพระเยซูจะช่วยเราได้จริงไหมจริงขอให้เรานี่แหละไปเชื่อจริงๆไปทำการบ้านในการที่เราจะเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะขับผีออกแน่นอนพวกมันไม่มีทางเลือกถ้าเรามีพระเยซูคริสต์เชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์และเชื่อและทำตามพระคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าในเรื่องนี้ในเรื่องพระนามของพระเยซูในเรื่องความเชื่อบ่งบอกสรุปเรื่องนี้แล้วว่าบทบาทของเราคือขับผีมารซาตานออกบทบาทของคนที่เชื่อพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าขับมารออกไป ขับผีมารซาตานออกไปได้ และหน้าที่ของมารก็คือเชื่อฟังแล้วก็ต้องหนีไป ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะที่พระองค์ได้ท้าทายความเชื่อของเราถ้าเชื่อโดยพระนามของพระเยซูมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นก็คือเราจะขับผีออกโดยนามของพระเยซูคริสต์ขอให้ทุกคนมีประสบการณ์ขอให้ทุกคนเชื่อและวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์ขอให้เราที่จะตระหนักเรื่องนี้นี่คือธรรมชาติของพระเจ้าที่อยู่ในตัวตนของเราอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในวิญญาณของเราเราไม่ได้มั่นใจในนามของใครเราไม่ได้มั่นใจในนามของเราแต่เรามั่นใจในพระนามของพระเยซูขอบคุณพระองค์ที่พระองค์วางชีวิตของเราไว้เหนือศักดิเทพอิทธิเทพเหนือเทพผู้ครอบครองความมืด แห่งโลกนี้ทั้งหมดขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้สิทธิอำนาจกับเราโดยพระนามพระเยซูคริสต์ทำให้มารซาตานและสมุนของมันนั้นอยู่ใต้เท้าของเราได้ เราขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์เจิมเราใช้เราอวยพรเราให้เราให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรจ้าสวัสดีปีใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกคน
ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญ
และ